สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งน้องแบนเกี่ยวข้าวแล้ว ได้หลายอยู่ดอกปีนี้ เพิ่นใส่ปุ๋ยหลาย ฮะ นาลุงเวท ปีนี้เพชรบ่ได้เฮ็ดนาจ้ะ เพชรว่ามันบ่คุ้ม แต่ว่าเพชรสิให้เพิ่นมากั้นคูให้ สิเลี้ยงเป็ด ได้หลายอยู่ดอกน้องแบน ได้หลายอยู่ดอกน้องแบน นี่เห็นบ่พี่น้อง นาเพชรมันเป็นจังซี่ มัน เป็นหยังล่ะ ปิ๊กปิ๊ก ต้องไปอัดตัดออก มันน่ะเป็นเฟียงอันนี้ ป้าด่วน ป้าด่วน ได้หลายอยู่ดอกแล้วปีนี้ เบิ่ง ป้าด่วนได้ข้าวหลายอยู่นั่น ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้อง ถึงฤดูเก็บเกี่ยว ทุ่งจากทุ่งสีทองก็สิเป็นเวิ้งเบิดเลยเด้นี่ นี่ เห็นบ่ นาเพชร เพชรบ่ได้เฮ็ดปีนี้ ไปแล้ว ได้หลายแล้ว เฮ็ดจังซี่แล้วก็เอาใส่รถแล้วก็ไปตาก ป้าด่วนลาวตากอยู่ในวัด เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเพิ่นเจ้าเทนำกัน